วันนี้ผมจะ ให้มาแนะนำดูเนื้อพระกิ่ง เนื้อเกสร สร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งแรก ที่วัดป่าอรัญญาคาม ตอนคุณพิพัฒน์ไกรการ ไปบวช อยู่ที่ วัดป่าอรัญญาคาม ซึ่ง บรรจุ พระกิ่งเนื้อเกสร ได้สร้างขึ้นครั้งแรก ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่วัดป่า อรัญญาคาม ตำบลมหาชัย อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม หลวงปู่ท่านได้มอบ หมายให้คุณพิพัฒน์ไกรการ ได้สร้างพิมพ์พระกิ่ง ครั้งแรกตอนที่ท่านมอบ ไปบวชอยู่ ที่วัดป่า กับหลวงปู่ และ หลวงปู่ได้มอบเนื้อเกสร ดอกไม้ผสมกับผงโพ ให้กับคุณพิพัฒน์ ให้สร้างพระกิ่ง ให้สวยงาม ท่านให้ ผงยางไม้ที่เป็นกาวเพื่อจะได้ ทำพระกิ่งให้สวยงาม เพื่อจะได้นำ พระได้มอบหมายให้ญาติโยมให้บูชา เพื่อเป็นปัจจุปัจจัย ได้มาทนุบำรุง วัดป่าให้เป็นวัด ที่ปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่แห่งแรก และได้นำ ญาติโยม ที่จะปฏิบัติธรรม ให้มาอยู่วัดป่าเพื่อปฏิบัติธรรม ในแต่ละปี ตอนปลายปี ทุกๆปี และผม ได้ ออกวิธีการดูพระกิ่ง พิมพ์บัวคว่ำบัวหงาย ของคุณพิพัฒน์ ที่สร้างขึ้น กับมือ โดยให้ดูที่หน้าของท่าน จะถอดพิมพ์ พระกิ่ง จากเนื้อโลหะ ออกมาเป็นพิมพ์ที่ ชัดเจนพอสมควร และมี เม็ดพระศกข้างหู เกศาท่าน ทั้งบน นั่น จะโผล่ออกมาให้เห็น เม็ดพระศกก็จะเรียงรายเป็นเม็ดๆก็ชัดมั่งไม่ชัดมั่ง เพราะส่วนผสม เนื้อเกสรกับผงโพ ท่านจะผสม เป็นเนื้อหยาบ พิมพ์ก็เป็นเป็นพิมพ์ตื้น ลักษณะนี้ก็ ให้ดูผิวพระเป็นหลัก แล้ว ดูส่วนผสมของเนื้อพระ ในยุคนั้น คือไม่เคยสร้างพระกิ่งมาเลย ของวัดหลวงปู่นี้เป็นพิมพ์ครั้งแรก ที่ถอดพิมพ์ จากเนื้อโลหะมา ตรง หน้าอกจะเป็นเม็ดพระศกไล่ลงมานะจากบ่าไหล่ ขึ้นมา แล้วก็มีหม้อน้ำมนต์เล็ก นั่น อยู่ตรงกลางหน้าอก ก็ลักษณะ นี้เป็นพิมพ์ที่สวยงาม แล้วก็ส่วนด้านข้างก็มีเม็ดพระศกชาย จากชายจีวรมา จากบ่าซ้าย นั่นไล่มาจากบ่าซ้าย ถึงหม้อน้ำมนต์เป็นเม็ดเม็ด ก็เห็นได้ชัดเจน และด้านขวาขึ้นมาหน้าอกคนนี้ก็จะเรียบ รอยลึก ในซอกแขน จะเป็นกระปุ่มกระปำเกิดจาก มวลสารที่หยาบ คือใช้บด ตอนนั้นไม่มีเครื่องบด ก็ใช้ครก ตำเอา ได้เนื้อแบบนี้ การ กดพิมพ์ท่านก็ทำได้ดีที่สุด และก็ดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นมาก ดูแขนด้านขวาจะใหญ่ล่ำ แล้วก็ สั้นลงมาข้อศอก ลงมา ในข้อมือด้านล่างพาดจากหัวเข่า นะ ออก เป็นเห็นนิ้วมือชัดเจน นี่สวยงาม นะเนื้อพระจะเกิดเป็นเส้นๆจากเนื้อในของพระ และด้านเข่าขวานี่ จะเป็นเข่านอก ดูเนื้อ จะกลมกลืนกันดี เพราะส่วนผสมของท่าน หลวงปู่ท่านผสมให้กับ ท่านพิพัฒน์ไกรการตอนบวช นะขา ขวาทับขาซ้ายขึ้นมาสวย เห็นร่องรอยได้ชัดเจน นะ ส่วนหัวเข่าด้านซ้ายลงมา ก็ได้จะ สูงกว่าด้านหัวเข่าด้านสูงกว่านะ โดยหลักการแล้วจะดูและจะสูงกว่า นั่นนะ จะเป็น เม็ดเม็ด จากผงโพ แล้วก็ เห็นรอยชัดเจนเนี่ยตรงนี้ก็ชัดเจนนะ ดูจากเนื้อผ้าแล้วก็จะเฉียงลงมา เฉียงลงมาด้าน ด้านขวา ของพระนั่นนะครับ หัวแม่มือจะชัดเจนเลยนั่น แต่จะมีเยื่อ เป็นสิ่งที่เกิดจากเนื้อใน ส่วน เม็ดใบโพบวกโพใบโพนี้ จะมีเจ็ดดอก เป็นโพคว่ำโพหงาย ข้างบนจะเป็น โพหงาย ข้างล่างจะเป็นโพคว่ำ ดูแล้วก็สวยงาม อีกแบบหนึ่ง เพราะเนื้อจะ ไม่เหมือนคนอื่น การสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งแรกนี้ จะเป็นเนื้ออย่างนี้หมด เท่าที่มีการสร้างพระกิ่งที่วัดหลวงปู่ ก็เป็นองค์นี้เป็นองค์แรก ที่เห็นและผมก็อยู่ในเหตุการณ์ ในตอนนั้นด้วย พากันช่วยดู ส่วน จำนวนการสร้างพระกิ่งรุ่นนี้ มีจำนวน สองร้อย องค์ ไม่มากกว่านี้ ผิวเนื้อก็จะค้ำอย่างนี้ ผิวอื่นก็จะไม่เหมือนกัน พิมพ์นี้จะ เป็น ยุคของท่านพิพัฒน์ไกรการ สร้างเป็นครั้งแรก ที่วัดป่าเลย ที่หลวงปู่เคยสร้างพระปิดตามา ก็ยังไม่เคยสร้างพระกิ่งรุ่นนี้มา ขอทุกท่านดูด้านข้างของพระกิ่ง จะเห็นหูได้ชัด และก็จะเป็นเส้นประกบพิมพ์ เนี่ย ตอนแต่ง เนี่ยลักษณะนี้ ดูสวยงาม เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ดูด้านข้างแล้วจะเห็นจมูกโด่งสวยมาก รับกัน ดูตะเข็บก็ โดดเด่นลงมา เรียบร้อยมากครับ เห็นมวลสาร เต็มไปหมด ทั้งองค์พระ จะผิวเดียวกันหมด แล้วก็ ส่วนที่แปลกที่สุดก็คือเส้น ขาวๆนี่จะทะลุออกมาจาก เนื้อพระ โดยที่ มีแทบทุกองค์เลย นั่นนะถ้าไม่มีแล้วก็ ก็ ผิดผิดสังเกต พระรุ่นนี้ เขาจะมีเยื่อ เยื่อใยสีขาวออกมา ทุกองค์ทะลุออกมาหมด ทั้งด้านหน้าด้านหลัง นั่นเป็นการเลียนแบบได้ยาก ดูจากเนื้อแล้ว เป็นที่น่าพอใจของหลวงปู่มาก นะครับ ทีนี้ให้มาดูสังเกตที่ด้านขวา นะมีหูเห็นได้ชัดเจน ด้านหน้าก็เห็นเม็ด พระศกไล่เลียงลงมานะจากพระเกศท่าน ลงมาสูงสุด หน้าตาก็ คมดีและชัดเจนนะ ดูแล้วสวยงาม เป็นเอกลักษณ์จริงๆ ดูทั้งเม็ดพระศกดูทั้งเม็ดมวลสาร จากผงพุทธคุณที่ท่านได้ทำมา ผสมมาให้ มันจะสวยงาม และล่องลึก ดูกลมกลืนกันมากนั่นนะฮะ ผิวจะชัดเจน คำหน่อยออกแดงนิดๆจาก มวลสาร และคงจะเป็นเสี้ยนหมากอยู่มั่ง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คงเป็นเสี้ยนหมาก เห็นปะปลาย นั่น ส่วนผสมของท่านโดยตรงไล่ลงมา ก็เป็น ขอบ ตัดออกมา ติดติดกับกลีบบัวของ ข้างบนและข้างล่างเป็นร่องลึกลงมา และมวลสารจะชัดเจนขึ้น ออกแดงมั่ง อมดำมั่ง อมน้ำตาลเข้ม นั่นนะ ดูแล้ว ยากต่อการเลียนแบบ นะ ด้านหลังขององค์พระ ดูจะมวลสารเต็มไปหมดนะ พร้อมกับเสี้ยน ชานหมาก แล้วก็ เห็น ชัดเจนมากเม็ดพระศกก็ขึ้นเต็มกลมกลืนกับ ผงโพ ดูกัน แทบจะไม่ออกเลยแต่ก็ มันสังเกตดูจะเห็นหูด้านขวาชัดเจน ด้านซ้ายก็เป็นหูใหญ่หน่อย ด้าน ลงมาจากไหล่นี่จะเห็นลาดลงมา ชัดเจนเลยครับ ดูเนื้อหน้าเนื้อหลังนี่ก็เห็นชายจีวร และส่วนที่สังเกตมากที่สุดก็ตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะนี่เป็นเนื้อเกิน และร่องจะลึก ลึกไม่เท่ากัน เป็นรูลึกลงไปนั่น เป็นเอกลักษณ์จุดตายจุดหนึ่ง ที่เขาดูกัน ตรงนี้ต้องมีและก็ชัดเจน จะเปลี่ยนแปลงจากจุดนี้ไม่ได้ ส่วนมาก จะเลียนแบบไม่ได้ตรงที่เนื้อสีขาว เป็นเส้นเป็นเส้นเกิดจากเนื้อในเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของท่านจริงๆนะ พระรุ่นนี้จะมีแทบทุกองค์เลย เกิดขึ้นใน เนื้อพระแล้วเสี้ยนหมากก็จะเห็น ชัดเจนในด้านหลัง ดูให้ดีๆฮะ มวลสารจะเต็มไปหมด แต่ส่วนผสมก็กลมกลืน เข้ากับเนื้อกันดี นั่นนะ ดูได้สวยงามมากเนี่ยเส้นเหมือนเส้นเกศาทะลุออกมา พระในยุคนี้ ท่านจะให้เกศาเป็นส่วนผสม ส่วนมากเลย ให้ทุกท่านมันสังเกตดู จะเห็นประปรายมั่ง บางอย่างก็อยู่ข้างใน องค์พระเยอะ นะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซอกรักแร้ด้านหลัง ด้านล่างฐานใต้ฐานของท่าน เป็นยันนะปัสสูนิพพาน ยันห้า เนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ที่สวยงามเห็นชัดเจน ยันตัวยันก็ลึก ชัดเจนมาก ให้มันสังเกตดู ยันรุ่นนี้ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นครับ มีพระกิ่งรุ่นนี้รุ่นเดียว ที่สร้างขึ้นที่วัดป่า นอกนั้นไม่มีครับ เป็นพวกเนื้อเกสร นะ ความสวยงามเนื้อละเอียดอ่อนเท่ากันหมด เนื้อเนียนเท่ากัน แต่เต็มไปด้วยมวลสาร มนต์ขลังดี ดูแล้วมีทั้งเมตตามหานิยมสูงมาก รุ่นนี้มาแรงฮะ ด้านพุทธานุภาพ ตอนนั้นท่านมีเวลา นั่งปกให้ มาก เพราะไม่มีใครรบกวนอยู่ที่วัดป่า เป็นวัดที่ร่มรื่นดี เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ส่วนปลายปีท่านก็จะพาลูกหลาน เข้าไปปฏิบัติธรรม ผมก็ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมกับท่านด้วย เป็นเวลาสามเดือน นะ โอเค ทั้งหมดนะ